โอเค สวัสดีครับ เรามาอัปเดตราคา Bitcoin นะครับ วันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ จากเมื่อวานนะครับที่อัปเดตไว้ว่าอาจจะมีการเล่นในกรอบสั้นๆ ระหว่างโซนแนวรับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ขึ้นมาถึง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างที่ว่าไปจริงๆนะครับ คือขึ้นมาถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับ ตอนนี้ลงมาอยู่โซนแนวรับเดิมแล้วนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เก้าร้อย อะไรก็แล้วแต่แถวๆนี้นะครับ ตรงนี้ครับมีจุดนัยสำคัญก็คืออย่างที่บอกไว้เมื่อวานครับ โซนแนวรับตรงนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เนี่ยจะเป็นฐานแนวรับสำคัญนะครับ ถ้าหลุดฐานนี้อาจจะไหลยาวลงมาถึง สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดโอเคแหละครับ ขึ้นไป test แน่นอน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ตรงนี้นะครับ ดังนั้นออเดอร์ที่เพื่อนๆอาจจะเล่นนะครับ ถ้าเล่นหน้า buy stop loss สั้นนะครับ หลุดฐานแนวแถวๆ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แถวๆนี้อาจจะต้อง cut ก่อนนะครับ คือเราเราต้องเผื่อระยะให้เขานิดนึง เผื่อเขาแหลมมากวาด stop loss อะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าถ้าเกิดว่า buy แล้วขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมาปิดที่โซนแนวต้านเดิมๆนะครับ สองหมื่นแปดพันสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ตรงนี้ หรือจะถือลุ้นว่าจะทะลุแนวต้าน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้ได้หรือเปล่า ก็ถือได้นะครับ ฝั่งหน้า sell ครับทำตรงกันข้ามเลยนะฮะ ถ้า sell ตรงนี้ stop loss ก็เผื่อระยะแถวๆนี้ครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ลงมา take profit อาจจะแนวรับเดิมนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ห้าร้อย และถ้าถือลุ้นให้หลุดก็คือให้หลุด สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตรงนี้ไปเลยนะครับ ฐานแนวรับตรงนี้สำคัญครับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย จับตาดูครับ Bitcoin อาจจะวิ่งรุนแรงได้ในวันศุกร์นี้ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจพร้อมกับเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Contrarian Style ด้วยนะครับ Facebook YouTube TikTok มีครบจบในคลิปเดียวจ้า